สวัสดีครับชาลสิตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบายบูพยามันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในนักนาราศสิตุลหรือชาวอาสิตุลสามารถดูคําพยากรณ์นในคลิปนี้ได้เพื่อนําไปปรับใช้กับจักรวานของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวตุลลัขนาตุลในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังของดับเดือนมิถุนาย,ยน2 5นนี้นะครับเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้นมทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามลังใจกับช่องบูพยาด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงมาการส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้ที่ User <Yeah. S 1> บูพยาน5นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ไหลให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนําไม่ใช่ไพ่ไหลนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้ไพ่กิงถือเหรียญเด็กถือดาบราชินีถือถ้วยแล้วก็1เหรียญน,นะครับไพ่ไหนถือถ้วย3ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ a of ออฟเพนทาคัลสเ e นวไพนะ่ท of w a n d นอัดทวอวานะครับไพ่ใบสุดท้ายได้เป็นไพ่ทวออฟ n านอิทธิพลใต้สําหรับได้เอ็กออฟวานไพ่ไม้เท้ามารัวๆเลยข้างท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีนานโนมทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกสําหรับตัวคุณนะครับได้ไพ่เพ o ออฟซอดเกิดขึ้น เพนับสอนนะครับแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจเท่าไหร่อาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการคิดการกระทําที่อาจจะแบบมีปัญหาเล็กๆนะครับกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความจุกจิกความกวนใจอาจจะเป็นอะไรที่จะต้องเหมือนกับค่อยๆปรั ค,ค่อยเปลี่ยนค่อยๆดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งเพราะว่าเพจออฟสอดนะครับเป็นอะไรการคิดการตัดสินใจเนี่ยอาจจะต้องใช้ประสบการณ์ในเรื่องของการเรียนรู้การเข้าใจเพราะบางทีแล้วอะ่ะเด็กธาตุลมเนี่ยแปลว่าบางทีก็เอาแต่ใจตัวเองไปนิดหนึ่งอันนี้ก็ต้องพยายามดอบภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองลงมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะถ้าเกิดเราแบบ ทำอะไรแล้วคิดอะไรเหมือนเด็กเกินไปทําอะไรเหมือนแบบจะเอาดั่งใจให้ได้แบบเด็ก mm hmm. บางทีมันก็อาจจะมีปัญหามีความรู้สึกที่อาจจะมาไม่โอเคกับกู้ของคนรักได้เช่นกันนะครับหรือไพ่อาจจะสหรับเป็นเขาก็ได้ที่เอาแต่ใจเหมือนเด็กก็ได้เช่นกันนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วมันขึ้นเป็นตัวตนของคุณก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวคุณเองที่อาจจะเอาแต่ใจเกินไปอันนี้ก็ต้องพยายามลด ภาวะอารมณ์อีโก้ของตัวเองลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะได้ปรับสมดุลภาวะอารมณ์ความรู้สึกให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปในนมทิศทางที่ดีอะไรที่มันเป็นในสิ่งที่ดีเนี่ยค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับจากให้เด็กถือเหรียญนั่นเองอันนี้ขึ้นราศีธาตุลมกลมตุลเมถุนอันนี้ขึ้นราศีธาตุดินนะครับราศีพฤษบกันมังกรเนาะมีสองธาตุแล้วที่จะติดต่อสารสัมพันธ์กับตัวคุณก็ได้เช่นกันนะ เด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่าคุณเองนะครับอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับรูปแบบกับ ความรักความสัมพันธ์เมื่อตัวคุณเองนะครับ <S <S <ess iz seguir> ค่อยๆเข้าใจกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วค่อยๆเข้าใจเขาแล้วเนี่ยคุณจะค,ค่อยๆแบบมีแนวโนม้มมีทิศทางของการวางทุกอย่างให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นจากราชาถือเหรียญน,นะครับพัฒนาเติบโตเป็นราชาถือเหรียญคุณจะมีการวางแผนการวางอนาคตที่ดีแล้วคุณก็จะใจนิ่งมากขึ้นนะครับตอนแรกเด็กถือเหรียญเนี่ยมันก็ต้องใช้ในเรื่องของการอดทนการยอมรั การปรับรูปแบบนะครับแล้วก็เก็บประสบการณ์เก็บความรู้เก็บกับในเรื่องของอารมณ์สื่อสิ่งต่างๆนะครับเพื่อที่คุณเองนะจะได้รู้สึกเต็มๆภาวะความมั่นคงให้กับ รากฐานของความรักความสัมพันธ์จนมั่นคงได้ถึงคิงถือเหรียญน,นั่นเองสังเกตดูว่าเด็กถือเหรียญคือเป็นเด็กหนุ่มเด็กชายเด็กหญิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเมื่อเวลาเติบโต,ตก็จะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างแบบมีวัยชราแล้วก็หมายถึงว่าเข้าใจและผ่านโลกผ่านกับความรักความสัมพันธ์มาเยอะจนเราสามารถที่จะยืนหยัดกับความรู้สึก หนักแน่นมั่นคงพอแล้วไม่ใช่แบบนี้คนนี้มาคุยเราก็รู้สึกดีคนนั้นมาคุยก็รู้สึกใช่ไอ้คนนั้นมาก็รู้สึกว่าโดนไอ้ตกลงใครที่เป็นคู่ของเรากันแน่นั่นแปลว่าคุณยังต้องเรียนรู้ก่อนเพราะว่าตอนนี้คุณยังใจไม่นิ่งใช่ไหมครับคุณยังอยากรู้อยากลองคุณยังอยากอาจจะอยากคบหลายคนก็ได้เพื่ออาจจะได้แบบรู้นะครับว่าใครที่ใช่คู่ของเราอะไรประมาณนี้อืมเราก็คงจะแบบ ก็ต้องใช้ในสิ่งที่เราอยากรู้นั่นแหละนะเพราะว่าตอนนี้อยากจะบอกว่าคุณเองอ่ะต้องใช้การเก็บเล็กผสมน้อยก่อนเพื่อให้เกิดความมั่นคงและก็มั่นใจก่อนว่าคุณจะต้องมั่นใจที่จะลงหลักปักฐานกับคนคนนี้ก็คือคิงถือเหรียญนั่นเองนะครับมันเป็นรูปแบบของการร้อยเรียงกันเนาะว่าคุณเองอ่ะจะต้องตามสเต็ปไปเรื่อยๆสุดท้ายคุณก็จะมีความมั่นคงและมั่นใจที่จะเลือกเขาในที่สุดนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าอย่าพึ่งเร่งอย่าพึ่งรีบบางทีเนะี่ยคุณอาจจะรีบมากเลยนะครับสเวนออวนเนี่ยต้องการที่อยากจะได้ในเรื่องของสิ่งที่ต้องการอยากจะคบกับคนนี้อยากจะได้คอมมิทเมนต์กับคนนี้อยากจะให้เขามาได้ดังใจอยากจะให้เขาอ่ะมาเติมเต็มภาวะความรู้สึกสิ่งดีๆให้กับตัวเราอย่างรวดเร็วแล้วก็ว่องไวอันนี้มีไพ่แปดไหมแพลชั่นของคุณเยอะเหลือเกินนะครับกับการที่อยากจะให้เขาอ่ะมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ตัวเเราอองงขทั้งที่ตามจริงแล้วเราก็อาจจะยังดูไม่มั่นใจด้วยซ้ำเรายังเป็นเด็กถือดาบอยู่เลยอะ่ะแต่เราก็รีบที่จะแบบตัดสินใจอะ่ะอเข้าใจไหมครับประมาณว่าคุณเพิ่งคบเขาไม่กี่วันกี่เดือนแต่คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบอยากจะแต่งงานแล้วอ่ะอยากจะคอมมิชแล้วอ่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบว่องไวเหลือเกินกับการที่อยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตอะ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบคนเนี้ยน่าจะเหมือนคนที่ใช่คนที่ดีคนที่โดน เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกับเขาทั้งที่ตามจริงแล้วเราอาจจะยังเรียนรู้อะไรเขาไม่ดีพอเลยนะอืหรือว่าเราอาจจะยังรู้อะไรเขาแบบไม่หมดเลยอะ่ะเพิ่งคุยกันได้แบบเดือน2เดือน3เดือนก็อยากคอมมิตแล้วอะ่ะก็อยากแบบแต่างงานแล้วอะ่ะอยากให้เขามารักมาชอบเราแล้วอะ่ะคือมันแบบ เป็นอะไรที่เร็วเกินไปแปดไม้เนี่ยบอกเลยว่าเหมือนพายุเฮอริเคนเหมือนพายุทอร์นาโดที่แบบพัดทุกสัปพะสิ่งไปนะครับเพื่อที่อยากจะได้แบบสิ่งที่มันแบบรวดเร็วว่องไวนะแล้วเราก็พยายามแอคชั่นทุกวิธีทางเพื่อที่อยากจะให้มีเขาอยู่ในชีวิตของเราเรามีชีวิตอยู่ในของเขาแบบเนี่ยเป็นต้นดังนั้นชาวตุลลักนณะตุลถ้าเกิดคุณกำลังทำตามที่ไพ่บอกอยู่คุณควรจะต้องด r อ p ตัวเองลงมาก่อนนะครับควรจะต้องอย่างน้อยสืบสอบก่อนว่าเขาเป็นใครเขามาจากไหนเขามีใครหรือ,อยังนะครับมีไพ่สามถ้วยเกิดขึ้นบางทีเขาก็เป็นคนที่ดีต่อใจของคุณนะอยากจะบอกนิดนึงนะครับว่าโดยเฉพาะผู้หญิงร้อยละ80%ซคุณจะชอบผู้ชายที่เป็นคนที่เก่งเพอร์เฟ เป็นคนที่แบบเพียบพร้อมเป็นคนที่ดีแล้วคุณก็จะตามตามตามชอบคนที่จีบเก่งคนเอาใจเก่งคนแบบเหมือนอดูแลเทคแครเก่งอ่ะประมาณนั้นผู้หญิงทุกคนจะต้องชอบแบบนี้แต่รู้ไหมครับว่าคนที่เขาเก่งแบบเนี้ยแปลว่าเขาค่อนข้างที่จะเจ้าชู้แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเจ้าชู้นะครับฟังดีๆนะ แปลว่าส่วนมากผู้ชายเหล่านี้ที่เอาใจเก่งเอ่ยนะครับเทคแคร์ care, ดีเอ่ยหรือเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยเป็นแรไอเทมเหลือเกินคนนี้แล้วผู้หญิงทุกคนก็จะใฝ่ฝันแล้วก็จะแย่งกันประมาณนั้นสุดท้ายมันก็เป็นเติร์ปาร์ตี้เพราะอะไรครับเพราะว่าผู้ชายเราเนี่ยเป็นคนแรไอเทมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดึงดูดผู้หญิงนะครับแล้วทําให้ผู้หญิงแพ้ทางพวกนี้มากเลย เขารู้จุดอ่อนของผู้หญิงไงครับเขาถึงพยายามทําทุกอย่างแล้วเขาก็พยายามปั่นปั่นหัวเรานะครับปั่นให้เราแบบรักให้เราหลงแล้วก็ต้องการแล้วอยู่ๆเขาก็หายไปเสร็จแล้วเขาก็กลับมาใหม่ให้เรามีความหวังแล้วเขาก็กลับออกไปอีกนี่มันคือบางทีวงจรของเกมความรักเลยนะครับ บางทีอาจจะไม่ใช่คอมหลักได้ซํำมันคือเกมของห่วงโซ่ความปรารถนามากกว่าดังนั้นสามถ้วยบอกไว้เลยว่าถ้าคุณกำลังมองคนที่ดีคนที่ใช่คนที่โดนอาจจะเป็นหลุมดำที่ทำให้ตกคุณอ่ะอาจจะเจอในคนที่แบบคือจริงๆไพ่ไม่ได้เตือนหรอกว่าเป็นคนที่แบบไม่ดีนะ,นะครับแต่มันเป็นคนที่เขาไม่ได้รักเราจริงอ่ะก็ได้ดังนั้นเนี่ยอยากให้คุณ่ะนับหนึ่งกับเขาตั้งแต่เริ่มแรก หนึ่งเหรียญเด็กถือเหรียญเนี่ยคือการนับหนึ่งเข้าใจไหมครับคุณต้องนับหนึ่งตั้งแต่แรกไม่ใช่ว่าแบบเอาไปเลยสิบเต็ม10ไปแล้วอะ่ะคือเพิ่งครบกันถูกใจใช่เลยคนนี้10บเต็มสิแล้วแบบนั้นเป็นต้นคืออยากจะบอกว่ามันว่องไวและรวดเร็วจนเกินไปสุดท้ายคุณก็จะพังทลายเพราะรากฐานของคุณไม่ได้มั่นคงพอ นะครับคุณก็แค่ใช้อารมณ์ก็แค่แรงปรารถนาะแพชชั่นต่อกันพอหมดแพชชั่นทุกอย่างก็จบมันเหมือนภูที่ถูกจุดขึ้นไปสว่างบนท้องฟ้าคือเหมือนแบบเรากําลังคิดเลยว่าเนี่ยแหละคือคนที่ใช่ที่สุดสุดท้ายภูมันดับลงไปแบบรวดเร็วที่ยังไม่ตกลงมาถึงดินเลยอะ่ะภูมันก็ดับแล้วอะ่ะมันแปลว่าถูกดับฝันตั้งแต่บนท้องฟ้าเนะี่ยมันแปลว่าบางทีแล้วอะ่ะเราคอมมิตกับเขาไปปุ๊บสุดท้ายเลิกกันเลย แบบนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยชาวราศีตุลและก็ลัคนาตุลคุณอาจจะไม่ได้โชคร้ายขนาดนั้นแต่ผมกําลังสื่อให้คุณเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการบางทีแล้ว,วเราก็แค่เป็นเพียงแรงปรารถนาฝ่ายเดียวถ้าเขารักเราจริงเราไม่จำเป็นต้องพูดเลยนะเขาก็ต้องให้เราเหมือนกับที่เราต้องการที่จะให้เขาเนี่ย ถ้าเกิดเขารู้สึกดิ้นกระวนกระวายเหมือนกันที่คุณดิ้นเนี่ยแปลว่าเขารักคุณมากแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได,ดิ้นอะไรเลยแต่เราดิ้นอยู่ฝ่ายเดียวเราเนี่ยพยายามแบบแอคชั่นฝ่ายเดียวเขาอะถามคําตอบคําพูดก็ไม่อยากจะพูดกับเราอะไรก็ไม่อยากจะทําคืออยากจะบอกว่าบางทีเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราขนาดนั้นก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้รู้สึกแบบนี้ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเอา้าถ้าอย่างนั้นคุณบูบอกว่าแบบนี้แสดงว่าคนนี้ก็คงไม่ใช่สิอยากคิดมากอยากคิดลึกขนาดนั้นเพราะบางคนเขาก็อาจจะแบบเหมือนมีแนวความคิดหรืออาจจะเป็นแบบอะไรที่ไม่ได้คิดลึกเหมือนเราก็ได้หรืออาจจะไม่ได้แบบทุ่มเทอะไรคือความทุ่มเทของเขามันไม่เท่าเราอ่ะแต่ไม่ได้แปลว่าเขารักรักเราน้อยกว่าเรารักเขานะแต่การที่ทําให้ระหว่างกันอ่ะมันไม่เท่ากัน ก็เท่านั้นเองเพราะอะไรครับเขาก็แค่คิดว่าความรักก็คือความรักแต่เราอะคิดความรักคือทุกอย่างบนโลกใบน,นี้มันความคิดมันต่างกันอนะการกระทําก็ต่างกันนะเออถูกไหมดังนั้นก็อยากจะบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าคุณเองนะครับอยากจะเรียนรู้อยากจะปรับอยากให้ทุกอย่างมันดีอยากให้เขาเลือกเราเนี่ยมันมีโอกาสอยู่เพียงแต่บางทีเราก็ต้องอดทนแล้วก็รอคอยไปก่อน Queen of Cup คุยนับคับเนี่ยแปลว่าเราก็ต้องเสียสละบ้างเราก็ต้องพยายามที่จะต้องแบบรอเขาบ้างนะครับแล้วก็เติมเต็มความรู้สึกให้กับเขาบ้างถามว่าทําไมราชินีถือถ้วยต้องรอจริงๆสำหรับอื่นไม่ได้ตั้งคันนะแต่สําหรับนี้เขาตั้งคันอยู่คือเขาอยากจะเปรียบให้ว่าราชินีคนนี้กาลังตั้งคันรอที่จะคลอดลูกมันก็เหมือนกับว่าการเวลาเนี่ยของแม่เนี่ยที่รอลูกออกคลอดออกมา เเดือนเนี่ยนะครับมันแปลว่าคุณนะสามารถรอคนรักคู่ครองของเราได้ถึง9เดือนเหมือนที่ลูกจะออกมาได้ไหมถ้ารอได้คุณก็อาจจะมีความสุขสมหวังได้แบบนี้เป็นต้นมันเป็นปริศน,น,นาที่ซ่อนอยู่ในไพ่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องตั้งคันเสมอไปแต่บางคนก็อาจจะตั้งคันก็ได้ถ้าใบนี้ปรากฏขึ้นมานะครับดังนั้นก็อยากจะบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณยังมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะเป็นผู้ที่ได้รับนะครับ คนคนนั้นก็ได้นะจากไพออกเนนะ่เอ็ดออฟเพนทาคนะแปลว่าคุณอาจจะเป็นคนที่โชคดีคนนั้นก็ได้ที่เขาเลือกเรานะ,อ,ะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้แต่ผมแค่บอกอย่าไปคาดหวังเท่านั้นเองเพราะถ้าเราคาดหวังเราจะผิดหวังตั้งแต่วินาทีแรกที่เราคิดแล้วนะครับ นั่นคือความที่ผิดนะดังนั้นเราก็ควรที่ต้องปล่อยวางให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นแล้วคุณจะได้ความสุขความสมหวังเพราะคุณเลือกคนที่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดคุณเลือกคนที่ไม่ถูกนะ่ะยังไงมันก็อาจจะได้แค่ช่วงแรกสุดท้ายเขาก็ต้องไปแบบนั้นเป็นต้นเพราะเขาอาจจะดึงดูดกับตัวคุณเพียงแค่แพชชัน่นแพชชั่นมันก็เหมือนเปลือกไม้อ่ะครับที่มันไม่ใช่แก่นแท้ไม่ใช่ลากแท้แต่ถ้าเกิดคุณลงลึกในเรื่องของรากแท้แบบ คิงถือเหรียญเนี่ยแปลว่าลงลึกถึงรากแท้เนี่ยแปลว่าถ้าต้นไม้ต้นนั้นจะอยู่ไม่ได้ก็แปลว่ารากนั้นก็คือตายถูกไหมดังนั้นเนี่ยคือถ้าคุณลงลึกแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบมั่นคงแต่ถ้าเกิดคุณฉาบได้แค่เปลือกก็คือแพทชั่นเท่านั้นสุดท้ายมันก็จบลงดังนั้นคืออยากจะบอกว่าการที่ตัวคุณอยากจะได้รับความสุขความหวังเนี่ย นะครับมันมีโอกาสแต่คุณต้องพยายามที่จะต้องเปิดรับสิ่งดีๆนะครับแล้วเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาเยอะๆจากราชินีถือถ้วยแล้วคุณจะได้รับเป็นไหนถือถ้วยเขาจะออกเสาะแสวงหาตามหาตัวคุณและจะให้คอมมิชเมนต์กับตัวคุณได้นะครับในสิ่งที่คุณต้องการและอะไรที่มันเป็นการที่คุณอดทนและรอคอยได้มันก็จะเป็นสิ่งที่คุณนั้นได้รับพรน,นั้นหรือเหรียญเหล่านั้นนะครับที่โชคดีที่คุณจะได้รับนะครับ ถ้าคุณสองได้นะครับแล้วมันเป็นกําลังใจให้ทําให้ตัวคุณน่ะทาดีกับเขามากขึ้นคุณก็สองได้แต่ถ้าเกิดมันเป็นนักขี i ีกก็อย่าสองนะครับเพราะมันจะเป็นดาบสองคมที่ทิ่มแทงให้กับตัวคุณแล้วทําให้ตัวคุณนะยิ่งทําให้เกิดความหลงทางไปอีกนะดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นผู้ที่ได้ถูกเลือก คุณก็มีโอกาสเหล่านั้นอย่าเอาแต่ใจตัวเองจนเกินไปและอย่าต้องการกับความรักความสัมพันธ์โดยที่แบบไปคาดหวังจนเกินไปนะครับแล้วคุณจะได้ไม่ผิดหวังสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็กำลังใจกับช่องบูพยาด้วยนะครับขอบคุณครับ